และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะ หลังจากที่ผมรอกิจกรรมที่ผมพูดไว้ก่อนหน้านี้ก็คือ กิจกรรมการ์ดอัพดาวทำไมต้องรอมันหรอเพราะเจนอสผมยังไม่ขึ้นสี่ดาวไงแล้วสี่ดาวมันขึ้นไม่ได้ พอขึ้นไม่ได้มันก็จะมีความลำบากในการอัพทักษะตอนนี้ผมอัพทักษะสีฟ้าเต็มหมดแล้วนะ เออ แค่เพียงแค่จริงๆมันอัพตันตั้งแต่วันแรกแหละแต่มาอัพวันที่สองเพราะว่าตังทองไม่พอไง ก็เลยมาอัพวันที่สองวันนี้วันที่หนึ่งห้าเก้าแล้วนะ จะหนึ่งร้อยหกสิบวันละ อีกไม่นานเราก็จะเข้าครบรอบสองร้อยวันไม่ใช่สองร้อยปี <laughs> ไปเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมการ์ดอัพดาวกันว่าทำไมผมถึงต้องรอมันด้วย นี่มันก็มีการ์ดอัพดาวมาให้ rate up มาเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไหนดูดิมันอยู่ตรงไหนอ่ะคือผมปิดเจนอสไว้ไงก็พูดอีกสักหน่อยแล้วกัน นี่ ถ้าเราเปิดการ์ดอัพดาวใช่ไหมครบเอ่อหนึ่งร้อยครั้งเราจะได้สิบ สิบห้าเศษ ก็ก็ยังไม่ขึ้นสี่ดาวอีก <laughs> ขาดอีกนิดเดียว แต่ไม่รู้แหละเปิดไปก่อนแล้วกันได้ของม่วงด้วยไง ไปเรามีอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบผมกะจะเปิดทั้งหมดเลยนะ เพราะว่าถ้าผมได้การันตีสองร้อยใบอ่ะมันอุ๊ย ถ้าถามว่าแบบถ้าได้การันตีสองร้อยใบมันจะคุ้มอยู่นะ เดี๋ยวพาไปดูของการันตีแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ลืมให้ดู นี่ของการันตีสองร้อยใบอ่ะมันจะได้ไอเศษสีม่วงด้วยแล้วก็ผมอยากได้นี้นะ มันเป็นหีบเปิดเลือกอ่ะ ผมจะเอามาทำเป็น เอ่อแผ่นนรกเลเวลเจ็ดเฮ้ยอ๋อฮะอ๋อฮะเอาสุดไม่เอาทรง อือหลุด meta ก็ไม่สนใจ ถ้าให้แนะนำจริงๆ รอบนึงเปิดให้ได้สามรอบถือสามดาวถือว่าคุ้มนะ <laughs> เราเปิดไปสองรอบได้มาสามดาว ตั้งเป้าไว้สักประมาณเดี๋ยวผมดูก่อนเมื่อกี้เราได้สามบวกหนึ่งเป็นสี่แสดงว่าก่อนหน้านี้เรามีอยู่เท่าไหร่อ่ะเรามีอยู่แปดแปดดาว ผมอยากได้สักประมาณยี่สิบป่ะยี่สิบนั้นเยอะไปหรือเปล่า ถ้ามันได้สักสามสิบสี่สิบก็ดีไปอีก โอ้โหได้ทีละหนึ่งอย่างนี้ ถามจริง ขอทีละสามโอ้โหทีละหนึ่งนี่ rate up จริงปะเนี่ย rate up จริงหรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเข้าสูตรเหมือนการสุ่มแล้วกัน เราจะไปจัดปาร์ตี้กันก่อนเขาจะได้แบบรู้สึกรื่นเริงมีความสุขกันหน่อย มาลองดูดิว่าดวงของเราจะอุ้ยได้ยี่สิบเพชรถือว่าดีอยู่นะ อีกสักยี่สิบเพชรไป ก็ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ <laughs> ใจลึกๆอยากให้ได้สักสามสิบนะ แบบรวมของเก่าอ่ะให้ได้สักสามสิบการ์ดอัพดาว แต่ไม่รู้มาทีละหนึ่งมันจะถึงหรือเปล่า ไปอย่ามันมีแลกตรงนี้อีกนะโอ้สวย อันนี้ได้สองก็ยังดีอะตาละสองก็ได้อะตาละสองตาตาละสองก็ยังดี โอ้ อ๋อ มันมีโอกาสไม่ออกด้วยเลย สามไป โอ้ได้แค่หนึ่ง แล้วไปรัวๆ ไปรัวๆ ยี่สิบเอ็ดละยี่สิบเอ็ดละ ขาดอีกเก้าชิ้นได้ผมว่ายังไงก็เกินว่ะ ขาดอีกเก้าชิ้นแล้วเกินอยู่แล้ว เราโอ้โห ไม่เอาแบบนี้ มาสองโลแล้วนะที่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี มันเหมือนถัวเฉลี่ยจากโลอื่นไป เออเออผมนึกว่าจะมาแบบ ไม่มีอะไรอีกแล้ว แล้วผมเปิดยาวไงยี่สิบหกใบแล้ว เอ้ย เออ สามโลแล้วเฮ้ยที่มันไม่มีอะไรอ่ะ อุ้ยนึกว่ามันมีแบบใครเคยแบบเห็นดาวแบบหนึ่งสองสามสี่แบบหกช่องไปเลยอ่ะ มีไม่มีใครเคยได้แบบดาวหกช่องไหม คอมเมนต์บอกหน่อยดิ <laughs> อยากจะถามว่าดวงคุณทำด้วยอะไร ดูดิ เอาผมสุดอ่ะ เอาผมสุดเกิน ยังไม่เห็นแบบสามดาวเลยนะ ผมยังไม่เห็นโลที่ได้สามดาวเลย เออ โลสามดาวสี่ดาวเนี่ยยังไม่มีเลยจะไปหาถึงหกดาว อู้กูจะบ้า <laughs> โอเค ถ้าผมแลกเดี๋ยวลองดูดิว่าถ้าแลกเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ละเอ้ย เรามีเกินแล้วนะเนี่ย เรามีสี่สิบสามใบละ เจนอตก็ชิวๆแล้วครับ โอ้โห ขอสักห้าสิบได้ไหม ไม่โลภแล้ว ตอนแรกขอสามสิบพอได้สามสิบขอห้าสิบได้คืบจะเอาศอก เดี๋ยวก็โดนมางอกก็ไม่ใช่มาเงกให้ โอ้โห ยาวยาวครับทีละหนึ่งยาวไป ยาวไปทีละหนึ่งยาวไป ซื้ออีกสักหนึ่งใบแล้วกันให้มันครบ เฮ้ย เอาเอาหนึ่งใบก็พอครับ หนึ่งใบ เออ ให้มันครบหกใบแล้วก็ไปโลสุดท้าย ปิดที่หนึ่งดาวแล้วก็ได้มาประมาณห้าสิบเอ็ดดาว ถามว่าคุ้มไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนๆคิดเห็นยังไง มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใบ เอ้ย บวกอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใบได้มาจากแปดดาว ตอนนี้มีห้าสิบดาวก็ได้มาสี่สิบสองดาว ผมมองว่าก็เยอะอยู่นะ เยอะเลย เนี่ย เดี๋ยวลองไปดูที่ว่าเราจะได้ปาบรับทั้งหมดมาแล้วได้มาสิบห้าเศษเป็นสิบแปดเศษ แล้วก็เดี๋ยวผมจะรอให้หาอีก เอ่อเก้าสิบเก้านะ สิบเก้าก็จะได้รับอันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าน่าจะทันอยู่แหละสิบเก้าอันน่ะ ค่อยซื้อเอาฮะค่อยเอาเพชรไปปิดเอาหรือไม่ก็ ถ้าถ้าทันสัปดาห์เอ้ยมันทันสัปดาห์หน้าอยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยซื้อจากอันนี้ก็ได้เนี่ยสัปดาห์หน้า ซื้อจากอันนี้อีกสามใบน่าจะทันพอดี โอเค เดี๋ยวเราไปอัพเจนอตกันเลยมันขึ้นสี่ดาวไหวไหมเนี่ยโอ้โหไม่ถึงว่า เฮ้ยจริงๆขึ้นไหวนะ ความโลภเข้าครอบนำ ขี้เกียจรอแล้วเว้ย <laughs> เฮ้ยกดผิดกดผิดเฮ้ยผมเล่นในนี้ไปแล้วยังอ่ะผมเล่นไปแล้วนี่ เล่นไปแล้วบอ ย เดี๋ยวนะ เราก็จัดไปเลยดีกว่าครับขี้เกียจรอละ แล้วผมเป็นคนขี้เกียจรอแล้วห้าใบ มันต้องมีหกใบหูก็ต้องรออยู่ดีว่ะพรุ่งนี้หรือเราไปกดสิบตั๋วเลยดีไหม อย่าหาทำปิดมาก่อนแล้วจะไปกดเพิ่มเพื่ออะไร เออ จะไปกดเพิ่มเพื่ออะไรมันไม่มีประโยชน์อันนี้ผมขอแนะนำนะใครที่แบบไม่อยากเล่นกิจกรรมนี้เผื่อใครไม่รู้นะไอ้ตรงคำว่าใช้สะสมอ่ะมันสามารถใช้กับด่านอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นกิจกรรมอันนี้ลองสังเกตดูนะตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อย เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองไปกดในส่วนของด่านด้านนอกดูเฮ้ยห้องนี้แล้วกันไป กดเลยครับ โดนเตะปะเนี่ย กดเลยครับกดเลยครับ <laughs> ก็เปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะเอาสายต่อสู้มา อ๋อใช้เป็นคอเอ่อ ซอมบี้แมน มาดูซิมาดูซิแล้วทำไมไม่ให้เจนอสผมเปิดล่ะลูกพี่ ไม่ให้เจนอสผมเปิดล่ะลูกพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหรือเปล่า <coughs> มาเกลวินเตะมาจังหวะนี้สึบสับสึบสับ โคตรจะเบา เพราะเอาความสามารถโจมตีไปไว้กับเจนอสหมดแล้วนะ เล่นเถอะครับจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน โซนิกฝังสีเงาก็น่าจะตายแล้วมั้ง สึบสับสึบสับเปี่ยงไม่ตาย อ๋อตาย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  ซึมอ่ะไปดูกันครับว่า เอ่อจะได้หรือเปล่าก็มันต้องเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนี่เห็นไหมหนึ่งร้อยแปดสิบ เผื่อใครไม่อยากเล่นกิจกรรมตรงนี้แบบบางคนบอกว่าเออ ไม่อยากเล่นกิจกรรมครับพี่ต้องทำยังไงก็นั่นแหละเอาไปฟาร์มอย่างอื่นได้เหมือนกันครับมันนับหมดเลยขอแค่เราใช้กระป๋องม่วงให้ ให้เอ่อตรงไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นในกิจกรรมหรือนอกกิจกรรมก็แค่ใช้ก็พอแต่ผมมองว่าถ้าใช้กระป๋องเรามาใช้ในกิจกรรมดีกว่ามันจะได้แบบได้ของในกิจกรรมด้วยแต่ถ้าใครไม่อยากใช้ก็ สะดวกแบบไหนก็จัดแบบนั้นครับอืม อุตส่าห์จะมาโชว์เจนอสแผ่นทักษะ สงสัยน่าจะได้ดูพรุ่งนี้อีกทีนึงแล้วกัน <laughs> นึกว่าจะได้แล้ว ขาดอีกเศษหนึ่งไง ขาดอีกเศษหนึ่งยังไงก็ต้องรอพรุ่งนี้อยู่ดี โอเค ต้องรอดูอีกทีว่ากิจกรรมในนั้นมาวันไหน กิจกรรมเอ่อ อาวุธ ผมรออาวุธสามดาวแล้วจริงๆอาวุธสามดาวมันก็จะมีเศษตัวละครเจนอสแจกอยู่นะอันนี้คือถ้าผมสุ่มจริงๆถ้าผมสุ่มไปอีกสิบใบอ่ะผมน่าจะได้แล้วแหละ <laughs> แต่มันไม่คุ้มไงสิบใบแลกเศษอ่ะ สิบใบแลกเศษนี่คือแบบ อย่าหาทำเด้อ ต่อให้รีบเร่งแค่ไหนก็อย่าหาทำ ไป ตอนนี้พลังผมดันมา ยี่สิบเอ็ด ล้านแล้วเออผมจะมาบอกนะ อาจจะเป็นผมคนเดียวหรือเปล่าที่ยังไม่รู้ มันจะมีส่วนในการย้ายกรอบอยู่นะ ใครที่ใส่กรอบมั่วๆ อันนี้เอสเป็นคนบอกผมใน stream เมื่อวานนะ ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานเลยตั้งแต่เล่น One Punch Man มา ถ้าสมมุติทีมเราอ่ะจะเน้นเป็นสายไหน แบบทีมผมอ่ะมันจะมีทั้งสายฮีโร่และสายปีศาจใช่ไหม แต่ผมอ่ะอยากให้เจนอสยิงแรงๆ ผมก็เลยเอากรอบ ไปใส่กลยุทธ์ฝั่งฮีโร่ซะส่วนใหญ่กรอบดีๆอ่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอากรอบที่มันรองมาจากดีๆอ่ะไปใส่ฝั่งปีศาจ เดี๋ยวผมจะยกเอ่อตัวอย่างให้ดูแล้วกันอ่ะ นี่ผมย้ายกรอบที่ดีที่สุด วิธีดูกรอบที่ดีที่สุดก็กดมาที่กรอบแล้วก็เลือก กดคำว่าเนี่ยถ้ามีสีส้มก็เอ้ยกดผิดกดคำว่าสีส้ม ผมไม่มีเลยดีสุด มีสีม่วงนี่สีม่วงก็จะเป็นอันนี้ แบบเนี้ยถ้าสมมุติผมย้ายกรอบเนี่ยเห็นไหมมันจะเขียนอยู่วางไว้ในฮีโร่แถวบนแถวที่สอง ถ้าผมย้ายไปฝั่งปีศาจพลังฝั่งปีศาจก็จะเพิ่มเยอะยิ่งขึ้น อ่า งงไหม งั้นเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยผมย้ายของฮีโร่ลงมาใส่ปีศาจนะ ปั๊บแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พลังมันประมาณยี่สิบ ยี่สิบล้านเจ็ดแสนมั้งประมาณนั้นเดี๋ยวผมย้ายมาสักแถวนึงแล้วกันแล้วก็เอาอันนั้นไปใส่ด้านบนอ่า จะสังเกตได้ว่าเดี๋ยวพลังมันจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าทีมส่วนใหญ่ผมใช้เป็นปีศาจโอ้ย อันนี้อยู่ปีศาจปีศาจฮีโร่แถวล่างปั๊บ นี่ตอนนี้พลังสองเจ็ดละ เดี๋ยวผมจะเอาของที่ว่าแบบดีระดับล่างลงไปเอาไปใส่ให้นี้ เห็นไหมขึ้นเป็นสองแปดละ เพราะว่าทีมส่วนใหญ่ผมเป็นทีมปีศาจนะขึ้นเป็นสองแปดละ น่าจะจบที่สองเก้าโอ้โหเห็นไหมจบที่สองเก้าเพราะทีมของผมส่วนใหญ่เป็นปีศาจนะก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมของเพื่อนๆด้วยว่าจะเน้นฝั่งไหนให้แรงขึ้นแล้วก็พลังเยอะขึ้น ผมเพิ่งรู้ว่าการย้ายกรอบเนี่ยมันก็สำคัญเหมือนกันอันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากเผื่อใครที่ยังไม่รู้ผมก็มาแชร์ข้อมูลให้เพื่อนๆด้วยนะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผมแล้ว เอฟ ซี ผมเอาสุดไงนี่มาแล้ว เจ Not Part สองด้วย เดี๋ยวผมรอดูก่อนไม่แน่อาจจะจัดตามเพราะว่าตั๋วเหลืออีกนะ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย